ค่ะไปดูในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสกันบ้างกับกิจกรรมดีๆนะคะที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยค่ะพาไปชมบรรยากาศการฝึกซ้อมพายเรือนะคะริมเขื่อนท่าพระยาสายค่ะคึกคักเสริมสร้างในเรื่องของภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งจะมีการแข่งขันค่ะชิงถ้วยพระราชทานหน้าพระที่นั่งในวันที่ ยี่สิบสอง ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ค่ะ ที่บริเวณริมเขื่อนท่าพระยาสายอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพี่น้องประชาชนทั้งในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงค่ะร่วมชมการฝึกซ้อมพายเรือบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักโดยว่าที่ร้อยตรีจิรัตน์สิริวัลลภนายอำเภอเมืองนราธิวาสกล่าวด้วยค่ะว่าช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีการแข่งขันเรือกอและเรือยอกองเรือคชสีชิงถ้วยพระราชทานหน้าพระที่นั่งเป็นหนึ่งในงานกิจกรรมของดีเมืองนราธิวาสครั้งที่ สี่สิบหก ซึ่งประชาชนค่ะมาร่วมชมอย่างเนืองแน่นทุกวันและบริเวณนี้นะคะก็จะมีภาคเอกชนค่ะเปิดตลาดริมเขื่อนเกิดการจับจ่ายใช้สอยเกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนอีกทั้งตลาดก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียขณะเดียวกันค่ะกลุ่มเด็กและก็เยาวชนให้ความสนใจร่วมชมเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันมองว่ากีฬาพายเรือค่ะจะกระตุ้นให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดค่ะ
ค่ะขณะที่นะคะนายปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้กล่าวว่าจังหวัดนราธิวาสกำหนดจัดงานของดีเมืองนาราครั้งที่ สี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หก รอบ พระชนมพรรษาหรือว่าสวนรห้าอำเภอเมืองนราธิวาสนะคะภายในงานค่ะมีกิจกรรมกองงานที่สำคัญอาทิเช่นกองงานแข่งขันเรือกอและเรือยอกองและเรือคชสีค่ะชิงถ้วยพระราชทานหน้าพระที่นั่งมีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยนะคะส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีการแข่งเรือวิถีชีวิตชาวประมงจังหวัดนราธิวาสเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะอีกทั้งนะคะยังมีขบวนแห่ทางน้ำที่สวยงามตระการตาอีกด้วยทั้งนี้นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ ยี่สิบสี่ กันยายนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีนะคะเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการแข่งขันพร้อมกับชมการแสดงจากนั้นค่ะผู้แทนเรือที่ชนะเลิศและรวมไปถึงรองชนะเลิศนะคะในการแข่งขันเข้ารับถ้วยพระราชทานค่ะ